ว่าซ่าน กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะในรายการ ว่าซ่าน ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เช่นเคยนะคะอยู่กับดีเจ Numkang นางสาวพรวดีโพธิกุล ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาโรงเรียนสตรีอ่างทอง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ สำหรับรายการ ว่าซ่าน เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ฟังนะคะมารู้จักกับภาษาอีสานวันละคำกันนั่นเองค่ะ สำหรับภาษาอีสานในวันนี้ ขอนำเสนอคำว่า งวก งองู สระอัวกอไก่นะคะที่อ่านว่างวกนั่นแหละค่ะ คำว่างวกคำนี้นะคะสามารถแปลแบบตรงๆตัวเลยก็คือการหันหน้า งวกนะคะยังแปลว่า อ่าหันนะคะ หรือการผินผินหน้า งวกหน้างวกหลังนะคะหันหน้าหันหลัง ถ้าหากว่าสมมุตินะคะ คุณผู้ฟังไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่า เอ้ยจะข้ามถนนก็ งวกซ้ายงวกขวา หน่อยนะ ถ้าเพื่อนพูดทับศัพท์มาอย่างนี้นะคะให้เข้าใจไว้เลยว่าเพื่อนหมายถึงให้เรามองซ้ายและมองขวาก่อนที่จะข้ามถนนนะคะ ในวันนี้ Numkang ก็มีสถานการณ์ตัวอย่างนะคะมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยเลย ไปรับฟังสถานการณ์ตัวอย่างกัน กับคำว่า งวก ว่าซ่าน
เอา
<laughs>
เอาเอา เป็นหยังเดี๋ยวนี้
ถูกผู้หญิงถิ้มมา
เฮ้ยเป็นหยังเขาคือถิ้ม
จักคือกัน แต่เขาเคยว่าหน้าตาจั่งซี้ยังกล้าอีกเนาะ
กล้าหยัง
กล้าจีบเขาบ่เบิ่งสารรูปเจ้าของว่าซั้น หน้าตาเรามันผู้ร้ายปานนั้นบ่
เอาเป็นว่า อ้อบ่เว้าหยังเด้อ นั่นกระจกน่ะ งวกเบิ่งเอา หน้าตาเจ้าของเป็นจั่งใดเด้อ
ไสเบิ่งดู เฮ้ย
เอ้า เป็นหยังเด้อ
ตื่นเจ้าของแหม เออว่ะ ว่าอยู่เขาคือถิ่ม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ยังมีผู้หญิงอีกตั้งว่าบักหลายคน ก็สิมีคนมักโตอยู่ตั่ว ที่ใจบ่แม่นมักหน้าตาอยู่ดอก
ก็คือคำคมประจำตัวเฮานี่ล่ะ เพราะหน้าตาทรงโจรเลยไม่โดนใจใคร ว่าซั่น
อู้วะ บ่เป็นหยัง หาใหม่ก็ได้เพื่อน
แต่ก็มักเขาอยู่แหม
เออเออ ช่างเถาะ จั่ง จั่งหาใหม่ เดี๋ยวแนะนำให้เด้อ
เออ ดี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 
ว่าซ่าน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถานการณ์ตัวอย่างที่ Numkang ได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันกับคำว่า งวก สำหรับสถานการณ์นี้นะคะก็มีคนอยู่สองคนนะคะเขาก็เป็นเพื่อนรักกันสนิทมากเลยนะคะ อ่าเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าโตกับจอร์จเขาเป็นเพื่อนกันนะคะจอร์จนะคะเขาก็นั่งเศร้า กำลังร้องไห้อยู่เลยนะคะทีเนี้ยโตก็เห็นท่าไม่ดีก็เลยถามเดินเข้าไปถามว่าเอ้าเพื่อน เป็นอะไรเนี่ยหืม ไหนพูดสิ จอร์จบอกว่า โดนแฟนทิ้งแหละโดนสาวทิ้งมานะคะ โตเขาก็ถามเอ้าแล้วทำไมเขาถึงทิ้งล่ะ จอร์จบอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาเคยบอกว่า หน้าตาอย่างเงี้ยยังจะกล้าอีกเนอะ โตก็ถามกล้าอะไรหรอ จอร์จบอกว่า กล้าที่จะจีบเขาไง ทำไมไม่เบิ่งสารรูปตัวเองนะคะเขาใช้คำว่าบ่เบิ่งสารรูปเจ้าของว่าสั้นอ่าก็คือเหมือนไม่ดูสภาพตัวเองนะคะแล้วไปจีบเขาอะไรทำนองนั้น แล้วจอร์จก็ถามกลับว่า หน้าตาเรามัน มันขี้เหร่ขนาดนั้นเลยเหรอ เอ่อเพื่อนโตนะคะเขาก็ไม่กล้าที่จะพูดตรงๆเขาก็บอกว่าอ่ะเราจะไม่พูดนะ นะกระจกอยู่ใกล้ๆอ่ะลองหันไปดูนะ อ่างวกเบิ่งเอาแปลว่าหันไปดูนะคะ หน้าตาตัวเองว่าเป็นยังไง จอร์จเขาก็หันไปฟึบฟับ อืม ไหนดูสิ แล้วเขาก็ตกใจ เฮ้ย ตกใจตัวเอง <laughs> อ่าโตก็ถามว่า เป็นไร จอร์จบอก ตกใจ ตื่น ตื่นคำนี้น่าจะแปลว่าตกใจนะคะ ตกใจตัวเองแหละ เออ ก็ไม่น่าล่ะ ทำไมเขาถึงทิ้ง โตก็บอกว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ มีผู้หญิงอีกตั้งเยอะตั้งแยะ เดี๋ยวก็มีคนมาชอบเราเองแหละ เขาจะชอบเราที่ใจ ไม่ใช่ที่หน้าตา จอร์จก็บอกว่า ก็คือคำคมประจำตัวเรานี่แหละเนาะ พอหน้าตาทรงโจร ก็เลยไม่โดนใจใคร โตก็บอก อืม ไม่เป็นไรนะ หาใหม่ก็ได้ จอร์จบอก แต่ก็คือชอบเขาน่ะ ชอบเขาคนนั้นที่เพิ่งทิ้งไปนะคะ โตบอก เออ ช่างเถอะ ช่างเถอะ หาใหม่ หาใหม่ เดี๋ยวแนะนำให้ จอร์จก็ตาลุกวาวเลยนะคะ แล้วก็บอกว่า เออ ดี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  อะไรทำนองนี้นะคะ ก็เป็นบทสนทนาเพื่อนคุยกัน วันนี้นะคะ ก็ได้หมดเวลาลงแล้วเนาะ สำหรับรายการว่าซ่าน กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา โรงเรียนสตรีอ่างทอง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เช่นเคยนะคะ อยู่กับดีเจ Numkang นางสาวพรวดีโพธิกุล หากคุณฟังนะคะ มีข้อสงสัยหรืออยากติชมเกี่ยวกับรายการของเรา สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า หก และ ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด สำหรับอีกช่องทางในการติดต่อนะคะ ทางแฟนเพจ Facebook สถานีวิทยุโรงเรียนสตรีอ่างทอง เอส เอ Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่องทางการรับฟังนะคะ สาม ช่องทางด้วยกัน ทางแรก คลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่องทางที่สอง ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช เรดิโอ สแลช ไลฟ์เรดิโอ ดอท เอช ที เอ็ม แอล และสุดท้าย แอปพลิเคชัน เอส เอ Radio ค้นหาดาวน์โหลดกันได้เลยค่ะ ที่ Google Play Store สำหรับผู้ที่ใช้มือถือระบบ Android นะคะ หากคุณผู้ฟังนะคะ สนใจฟังรายการ ว่าซ่านย้อนหลังนะคะ สามารถติดตามฟังได้ทาง channel YouTube ส่วนตัวของ Numkang เองนะคะ พิมพ์ค้นหาที่ YouTube ได้เลยว่าว่าซ่านตามด้วย อี พี ที่คุณต้องการฟังนะคะ มี ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนปัจจุบันนี้ อยากฟัง อี พี ไหนลองพิมพ์หาเข้าไปดูนะคะ จะเขียนว่าว่าซ่าน อี พี หนึ่ง ตามด้วยชื่อตอนนะคะ แล้วก็ BY Numkang ลองค้นหากันดูได้นะคะ ในวันนี้รายการว่าซ่าน คงต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังกันไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ค่ะ ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ว่าซ่าน